ก่อนดูคุยแซ่บ show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอุ้ย
แพทกันนะครับ ตอนนี้ผมมีแขกรับเชิญเป็นพี่ชายของผมอีกหนึ่งคนนะครับ คนนี้มาทั้งทีนะครับ มีของดีราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็คุณภาพมากๆนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ พี่ปอภาคภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับพูดครับสวัสดีผู้ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วสวัสดีแฟนรายการคุยแซ่บ show ครับหลายคนรอชมอัดกับแพทดอยัง
ครับ
ค่ะ
ไม่จบนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึง
ครับ
นี่คือโปรควันหลงช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ วันนี้เราเจอกัน สิบเจ็ด เมษายนประโยชน์ยอดคิดครับ ถามทั้งสองท่านสงกรานต์ไปไหนมาครับ
เลี้ยงลูกอยู่บ้านครับ
เลี้ยงลูกอยู่บ้านพี่ผู้ครับ
ได้ไปบางแสนสองวันค่ะอืม
นี่ได้พักผ่อนบ้าง
นิดหน่อย
อ่ะได้เลี้ยงลูกมาหลายคนปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงผมเชื่อว่าวันนี้บางคนโทษนะครับ
ครับ
เริ่มมาทำงานแล้ว
ค่ะ
แต่มีบางคนลาต่อ ถ้าลาพฤหัสศุกร์คุณได้ต่อเสาร์อาทิตย์
ใช่
ได้อีกสี่วันนะ
ถูก
ได้อีกสี่วันนะ
ยาวเลย
บางคนหยุดอยู่ที่บ้าน เปิดช่องวัน เปิดคุยแซบโชว์ แล้วดูคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ นี่คือโปรตรงจากโรงงานไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง และเป็นโปรสงกรานต์ย้อนหลังให้อีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เผื่อใครที่ไม่ได้เปิดทีวี ไม่ได้เปิดช่องวัน ไม่ได้ช็อปเพราะออกไปเที่ยวสงกรานต์เนาะนี่คือโปรสงกรานต์ย้อนหลังอีกสักหนึ่งครั้งครับ หลายคนเวลาอายุมากขึ้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าทำให้ชีวิตประจำวันเกิดอะไรขึ้นครับ ลุกก็ไม่สะดวก
ค่ะ
นั่งก็ไม่สะดวก บางคนนอนเฉยๆยังไม่สะดวก
อืม
ยิ่งบางคนบ้านสองชั้นครับต้องขึ้นลงบันดงบันได ยิ่งทรมาน
ค่ะ
และเวลาหลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อหัวเข่าจะนึกถึงอะไรครับ นึกถึงเฉพาะงาดำกับคอลลาเจนแต่ผมเชื่อว่าหลายคนมองข้ามเกี่ยวกับสาหร่ายสีแดง
ครับ
อืม
เพราะในสาหร่ายสีแดงมันมีอะไรครับ มีสารประกอบที่มีชื่อว่าแอสตาซันทีนแอสตาซันทีนมันช่วยอะไรครับ
ค่ะ
บรรเทาอาการปวดบริเวณข้อ ข้อต่อหัวเข่าโดยเฉพาะปกติถ้าใครเคยดูเคเบิลทีวีสักสมัย
อือฮึ
สิบ ปี สิบห้า ปีแล้ว สาหร่ายสีแดงขายดีมากเซตหนึ่งขายอยู่
ครับ
สองสามพัน แต่ปัจจุบันนี้จะขายแบบนั้นไม่ได้ เพราะปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ดีเท่าสมัยก่อน
ครับ
ทำให้หลายคนไม่กล้ากินสาหร่ายสีแดงที่ช่วยบรรเทาอาการปวดเกี่ยวกับข้อข้อต่อหัวเข่า วันนี้ทางโรงงานของเราผมมาจากโรงงานเอง ในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชน เลยเอาสาหร่ายสีแดงมาปรับราคาต้อนรับสงกรานต์ย้อนหลัง
ค่ะ
ปกติหนึ่งกล่อง สามสิบ แคปซูลกินได้หนึ่งเดือนขายอยู่ หกร้อย บาท
ครับ
สองกล่องสถานการณ์ทั่วไปถ้าไม่ใช่สงกรานต์ก็ขายอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่พอเป็นโปรสงกรานต์สองกล่องผมจะปรับราคาเหลือแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วน
อืม ฮะ
และในงบพันหนึ่งพี่ผู้พุทธมีของแถมมาด้วย
ค่ะ
ครับ
นี่คือในงบพูดถึงในงบพันหนึ่งนะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม เบิกของแถมล็อตที่หนึ่งและวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ
อุ๊ยใช้คำว่าล็อตที่หนึ่งวันนี้หนักแน่เลยอะ
ล็อตที่หนึ่งแปลว่ามีอีกหลายล็อต
ค่ะ
ในงบพันหนึ่งขออนุญาตกล้องจับมาหน่อยนะครับ ในงบพันหนึ่งผมจะให้นะครับสาหร่ายสีแดงหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องและสี่กล่อง กินได้ทั้งหมดสี่เดือน
ว้าว ค่ะ
จ่ายแบงค์พันแค่ใบเดียว
อื้อฮือ
และผมมีของฝาก ล็อตที่สอง
นี่ไง
อ่ะเบิกล็อตที่สองและวางไว้ตรงนี้เลยครับท่านผู้
เชิญค่ะ
นี่
ชมมาล็อตที่สองวางไว้ตรงนี้เลยครับ
เฮ
เฮ้ย
ของเยอะ
้ย
รังนก
มากท่านผู้ชมให้รังนกไปกินฟรีอีกหกขวด
ครับ
ขอส่วนประกอบรังนกขึ้นมาหน่อยรังนกของเราจุดเด่นคือจดแจ้งเป็นรังนกแท้มีส่วนประกอบของนานะและคอลลาเจนหนึ่งขวดขายอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหกขวดคือเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
อือฮึ
ถามพุทธถามพี่ผู้ว่าปันพันหนึ่งได้สาหร่ายสีแดงบรรเทาอาการปวดข้อข้อต่อหัวเข่าสี่กล่องรังนกอีกหกขวดความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงคุณพุทธคุ้มมาก
คุ้มมากคุ้มมากๆครับ
คุ้มเนาะ อ่ะคุ้มกว่านี้ไม่มีเนาะ
คุ้มกว่านี้ไม่มีเพราะโรงงานมาเองจะได้ราคานี้ตลอดเพราะไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางและแอตตาเซนทีนตอนนี้คนกินเยอะมากนะมาแรง
ถูกต้อง คนกินเยอะผมย้ำเนาะประโยชน์ของสาหร่ายสีแดงหรือแอสตาแซนทีนหนึ่งมันช่วยบรรเทาอาการปวดบริเวณข้อข้อต่อหรือว่าเข่าอ่ะขอ
อืม
insert ตัวนี้ลงนิดนึงเนาะและขอส่วนประกอบของแอสตาแซนทีนขึ้นมาหน่อยคือว่าท่านผู้ชมอันนี้เหมือนพี่ผู้บอกแอสตาแซนทีนปัจจุบันคนกินเยอะ
ใช่ค่ะ
ประโยชน์หลักเลยมันช่วยบรรเทาอาการพวกปวดบริเวณข้อข้อต่อหัวเข่าบางคนปวดไม่รู้ตัวลองกินสาหร่ายสีแดงมันช่วยบรรเทาได้
ครับ
และสาหร่ายสีแดงที่มีแอสตาแซนทีนอ่ะมันยังช่วยอะไรครับเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ในร่างกายเมื่อเซลล์แข็งแรงมันเกิดอะไรขึ้นครับเจ็บป่วยน้อยลง
ค่ะ อืม
อืม
เซลล์แข็งแรงเกิดอะไรขึ้นครับมันดูอ่อนเยาว์ครับเพราะเซลล์ต่างๆตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้ามันจะดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
อยากให้ลองกินสาหร่ายสีแดงและของเราออกจากโรงงานมหาชนอ่ะให้ดูโรงงานของเรานิดนึงพอออกจากโรงงานมหาชนนั้นมาตรฐานสูงมากดังนั้นใครไม่เคยเปิดใจซื้อของบนหน้าจอเอาโปรสงกรานต์เป็นโปรเปิดใจและผมมาในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนมหาชนคือจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อ่ะ
ค่ะ
ครับ
ทั้งหมดบนหน้าจอสิบชิ้นจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทอ่ะขอวิดีโอโรงงานลงนิดหนึ่งครับใครสนใจเบอร์อยู่ตรงนี้ครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดเดี๋ยวทีมงานว่าไงนะเดี๋ยว
อะไรอีกอ่ะ
ฮะ
พี่ปอเอาอีกเหรอ
เดี๋ยว ให้รังนกเพิ่ม
ให้อีกเหรอ
อ่ะให้เพิ่มอีกมายังเหลือโควต้าจากสงกรานต์มาผมถือให้เลยครับดังนั้นวันนี้
โห
อุ้ย
พิเศษละกันใครโทรมาก่อนสักบ่ายสองโมงตรงเหลือเวลาอีกสิบเอ็ดนาที
ครับ
ผมจะให้รังนกเพิ่มอีกหกขวด
พี่ปอให้จริงเหรอ
เป็นสิบสองขวดหนึ่งโหล
โอ้
ทั้งหมดทั้งมวลจ่ายแค่พันถ้วนครับ
พี่เพิ่มปริมาณแต่พี่ไม่ได้อัพราคาเพิ่มนะ
ไม่ได้อัพไม่ได้อัพไม่ได้อัพเพิ่ม
ทุกคนทั้งหมดตรงนี้พันเดียว
พันเดียว
พันเดียวปกติก่อนสงกรานต์เราให้คือรังนกแค่หก
ว้าว ค่ะ
วันนี้ผมเพิ่มรังนกอีกหกเป็นสิบสองขวดปกติหนึ่งขวดใครเคยกินรังนกจะรู้แล้วว่าขวดหนึ่งคือหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ
อือหือ
สิบสองขวดคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทหมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวเอาเฉพาะสาหร่ายสีแดงจริงๆก็คุ้มแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ผมให้รังนกเพิ่มเป็นสิบสองขวดเฉพาะคนโทรก่อนบ่ายสองเนาะตอนนี้บ่ายโมงกับอีกห้าสิบนาที
อ่า
เหลือเวลาอีกสิบนาทีใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดหรือสแกน คิว อาร์ Code และเพิ่มเติมนิดหนึ่งโปรนี้เราบริการส่งฟรีครับไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครเปิดช่องวันใครเปิดคุยแซ่บ Show วันนี้ย้ำท่านผู้ชมครับหมดหน้าจอให้จ่ายแค่พันเดียวคุณได้สาหร่ายสีแดงทั้งหมดสี่กล่องกินได้สี่เดือนขอโปรเต็มจอนะครับและผมให้รังนกแท้กินฟรีอีกหนึ่งโหลใหญ่
ครับ
สิบสอง ขวดขวดหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สิบสอง ขวดคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท หมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด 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 ย้ำนะหมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวได้สาหร่ายสีแดงมันช่วยอะไรครับบรรเทาอาการปวดบริเวณข้อข้อต่อหัวเข่าลองดูครับใครเคยกินหลายอย่างแล้วไม่ช่วยบรรเทาอาการลองกินสาหร่ายสีแดงที่มีแอสตาซันทีนดูและมันเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ครับในร่างกายช่วยให้ป่วยเป็นโรคได้น้อยลงเนาะหมดหน้าจอสี่กล่องกินได้สี่เดือนและผมให้รังนกแท้กินฟรีอีกหนึ่งโหลใหญ่รังนกช่วยอะไรครับบำรุงร่างกาย
ค่ะ
ครับ
สังเกตคนจะหยิบรังนกไปฝากช่วงช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงเทศกาลต่างๆและคนที่เจ็บป่วยสังเกตว่าเวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยต้องหยิบรังนกไปฝาก
ใช่
ครับ
เพราะมันช่วยเสริมภูมิให้กับร่างกายหมดหน้าจอผมให้ทั้งหมดสิบหกชิ้นนะครับใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดอ่ะใครจดเบอร์ไม่ทันทีมงานค้างเพจโปรให้ผมหน่อยหมดหน้าจอพันหนึ่งเนาะฝากพี่ผู้ฝากในส่วนของพุทธเชิญชวนแฟนรายการว่างบพันหนึ่งทำไมวันนี้ต้องซื้อครับผม
ครับวันนี้งบพันหนึ่งคือเป็นควันหลงสงกรานต์แล้วโรงงานมาเองเหมือนที่พี่ผู้บอกไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนี่
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
คือเซ็ตที่แบบตั้งแต่พี่ปอมานี่คือเซ็ตที่คุ้ม
ครับ คุ้มสุด
และได้ของเยอะที่สุดนะ
ใช่ครับ
จริงแล้วก็ไม่จำกัดเซตด้วย สมมติสาย
ไม่จำกัด
ครับ
หนึ่งโทรมา
ไม่จำกัด
ส่งกี่ที่ก็ได้เนาะแต่จองสิทธิ์ไว้ก่อนดีกว่า
ได้เลย
เพราะว่าวันนี้คุ้มจริง
ครับ
ๆ คุณผู้ชม
ถูกต้องครับหมดหน้าจอย้ำว่าจ่ายพันเดียวสาหร่ายสีแดงสี่กล่องแล้วก็รังนกแท้อีกหนึ่งโหลหมดหน้าจอพันหนึ่งครับใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์
อืม
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดครับยังเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีเนาะให้ดูโรงงานของเรานิดหนึ่งครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมมาในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชน
ครับ
พอเราเป็นโรงงานเองเราจึงทำราคาแบบนี้ได้
ค่ะ
และโรงงานของเราจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครับในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนปกติสี่กล่องพันแถมรังนกหกขวดวันนี้พิเศษเพิ่มอีกหกขวดเป็นหนึ่งโหล
ค่ะ
สิบสองขวดขวดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสิบสองขวดคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทครับไปดูโปรรอบที่สองพร้อมกันทั่วประเทศครับเหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีผมจะให้ท่านผู้ชมแบบนี้หมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวครับได้สาหร่ายสีแดงสี่กล่องรังนกแท้อีกหนึ่งโหลใหญ่หมดหน้าจอพันหนึ่งครับศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดและวันนี้พิเศษใครเบิ้ล หนึ่งพันสอง ชุดเรามีของแถมให้ด้วยหนึ่งชุด หนึ่งพันสอง ชุดมีงาดำให้กินฟรีอีกสามกล่องใครสนใจผมย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับศูนย์
โอ้โห
สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางกับโปรสงกรานต์ย้อนหลังครับ
คุ้มมาก
ครับ ซื้อเบิ้ลนี่คือคุ้มมากนะครับคุณผู้ชมครับพี่ปอขอบคุณมากนะ
คุ้มมากคุ้มมาก ขอบคุณพุทธครับขอบคุณพี่
ขอบคุณมากครับพี่ปอ
ขอบคุณค่ะพี่
ผู้ครับขอบคุณแฟนรายการ
ครับ
ปอ
ครับ
ครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับนะฮะใครที่สนใจนะครับจัดไปได้เลยนะซื้อเบิ้ลนะครับได้คุ้มมากๆ
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ